จากผลการแข่งขันแมทช์อุ่นเครื่องนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในฟุตบอลโลก 2022 ในรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับที่จะจัดขึ้นในวันที่ 3-15 มิถุนายนนี้นะครับทีมชาติไทยได้ทำการแข่งขันอุ่นเครื่องนะครับกับทีมชาติทาจิกิสถานเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับซึ่งผลการแข่งขันทีมชาติไทยเสมอกับทีมชาติทาจิกิสถานไป2-2 นะครับ โดยสุพนัทเหมือนตาศูนย์หน้าดาวรุ่งจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเหมา2ประตู ซึ่งงานนี้นะครับทางโค้ชอากิระนิชิโนะบอกว่าแต้มฟีฟ่าแมตช์อุ่นเครื่องนะครับไม่ได้มีไว้อวดสาวนะครับเลยจัดการส่งทีมสำรองลงเกือบทั้งทีมนะครับเรียกได้ว่าใครที่จะต้องการมาสเกาฟอร์มของทีมชาติไทยนะครับก็คงจะต้องผิดหวังไปตามๆกันซึ่งสำหรับผลงานของชาติอื่นๆในอาเซียนนะครับประเทศอินโดนีเซียแพ้ให้กับโอมานไป1-3 นะครับ สิงคโปร์เสมอกับอัฟกานิสถานไป1-1 ส่วนของทีมชาติมาเลเซียนะครับแพ้ให้กับบาเรนไป0-2 ซึ่งหลังจากการแข่งขันนะครับก็มีคอมเมนต์ของเพื่อนบ้านอาเซียนนะครับที่มีต่อทีมชาติของตัวเองไว้อย่างมากมายนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังความคิดเห็นของแฟนบอลอาเซียนนะครับว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างซึ่งความคิดเห็นผมนำมาจากเพจอาเซียนฟุตบอลนะครับ เรามาเริ่มกันที่แฟนบอลของอินโดนีเซียท่านนี้นะครับเขาบอกว่าดีมากสิงคโปร์แล้วก็ประเทศไทย แฟนบอลท่านต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวมาเลเซียนะครับได้มาพูดถึงฟอร์มของทีมชาติอินโดนีเซียนะครับโดยเขาบอกว่าฉันสับสนกับอินโดนีเซียพวกเขาบอกว่าต้องการที่จะเล่นเพื่อไต่อันดับแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาเล่นแบบไม่อยากชนะซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับมีแฟนบอลชาวอินโดนีเซียนะครับได้มาตอบกลับว่าจริงๆแล้วก็อยากชนะนั่นแหละแต่มันเป็นโชคชะตาสำหรับทีมชาติอินโดนีเซียเราเชื่อว่าขั้นตอนนี้มันจะต้องใช้เวลาในอนาคตเพียงแค่พิจารณาความพ่ายแพ้แล้วนำมาเป็นบทเรียนคำทักทายจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับก็เป็นแฟนบอลจากอินโดนีเซียนะครับผมโดยเขามาบอกว่าเป็นกระบวนการที่ดีจากทีมชาติอินโดนีเซียเชื่อในกระบวนการนี้แต่ทั้งหมดยังไม่มีความคืบหน้า มาต่อกันที่ความคิดเห็นแฟนบอลจากเมียนมานะครับท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้ว่ามาตรฐานฟุตบอลของอาเซียนตกต่ำลงทุกวัน AFF ไม่ได้เป็นผู้นำในการปรับปรุงมาตรฐานฟุตบอลในระดับภูมิภาค ซึ่งสำหรับผลงานของทีมชาติเมียนมานะครับก็แพ้ให้กับญี่ปุ่นนะครับไป10-0 ซึ่งถือเป็นความพ่ายแพ้ที่มากที่สุดของทีมชาติเมียนมาความคิดเห็นต่อไปครับเป็นแฟนบอลจากมาเลเซียนะครับเขาบอกว่า งานดีมากสิงคโปร์และประเทศไทยจากมาเลเซีย ความคิดเห็นต่อไปครับเป็นแฟนบอลจากกัมพูชานะครับท่านนี้เขาบอกว่าไว้คอยดูเกมจริงดีกว่า ซึ่งสำหรับผลงานของทีมชาติกัมพูชานะครับแพ้ให้กับอิหร่านในแมตช์อุ่นเครื่องนะครับไป0-14 ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ผมไม่แน่ใจว่ามาจากประเทศอะไรนะครับเขาบอกว่า แค่สิงคโปร์เวียดนามและประเทศไทยเท่านั้นที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับอาเซียน ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เป็นแฟนบอลของอินโดนีเซียนะครับเขาบอกว่าครึ่งเวลาแรกอินโดนีเซียเสมอกับโอมาน1-1 ครึ่งหลังอินโดนีเซียเปลี่ยนแปลงหลายอย่างรวมถึงผู้รักษาประตูครับก็เข้าใจนะครับนี่เป็นแมตช์อุ่นเครื่องนะครับ มาที่แฟนบอลเวียดนามครับแฟนบอลเวียดนามท่านนี้นะครับได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าแมตช์นี้ไทยเล่นดีในครึ่งแรกในฐานะผู้เล่นหมายเลข30สุภลักษณ์ไหนไม่รู้นะครับเขาเขียนคำว่าสุภลักษณ์น่าจะหมายถึงสุพนัทนะครับขอแสดงความยินดีจากเวียดนาม มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เป็นแฟนบอลของอินโดนีเซียนะครับเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าเป็นเรื่องปกติที่จะเป็นการทดลองผู้เล่นต่างๆที่มีหลายคนผู้เล่นของเราอายุเฉลี่ย 21 ปีทีมนี้เตรียมพร้อมสำหรับเกมเอเชียโฟกัสในนัดต่อไป ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เป็นแฟนบอลอินโดนีเซียนะครับโดยเขาพูดถึงแมตช์ที่ผ่านมาว่า โอมานทีม vs อินโดนีเซีย U23 การ์ด U23 ก็มาอีกแล้วนะครับ ความคิดเห็นต่อไปชาวอินโดนีเซียนะครับเขาบอกว่ามันยอดเยี่ยมที่เราใช้ผู้เล่นที่อายุน้อยและต้องต่อสู้กับทีมที่แข็งแกร่งและสามารถเอาตัวรอดได้ซึ่งหวังว่าอนาคตจะดีขึ้น เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นของแฟนบอลมาเลเซียนะครับจากเพจ Football Association of Malaysia นะครับโดยผลการแข่งขันมาเลเซียแพ้ให้กับบาห์เรนไป0-2 นะครับแฟนบอลมาเลเซียท่านแรกนะครับได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าแย่จังมาเลเซียความผิดพลาดแบบเดียวกันอีกครั้งให้กับไทยเวียดนามแล้วก็ UAE ถ้าไม่รีบแก้ไขซะตั้งแต่ตอนนี้อันดับฟีฟ่าของเราก็จะลดลงอีกเช่นกันคุณเริ่มแก้ไขตั้งแต่ตอนนี้ไม่เช่นนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องอัปยศอดสูตื่นได้แล้วมาเลเซีย แฟนบอลมาเลเซียท่านต่อไปนะครับท่านนี้ก็ได้มาวิพากษ์วิจารณ์ผู้รักษาประตูของพวกเขานะครับว่าทุกครั้งที่บอลเข้าใกล้ผู้รักษาประตูคุณสามารถเดาได้ว่าเขาจะทำอะไรและมันก็ผ่านทุกทีคุณคิดว่าเขากำลังเล่นซุปเปอร์ลีกหรือ ความคิดเห็นชาวมาเลเซียท่านต่อไปนะครับท่านนี้เขาบอกว่าฉันได้ดูไลฟ์เมื่อคืนฉันผิดหวังมากกับความพ่ายแพ้นี้ที่เกิดจากความโง่เขลาของผู้เล่นท้องถิ่น ความคิดเห็นต่อไปนะครับชาวมาเลเซียท่านนี้ได้บอกว่า มาเลเซียไม่ครองบอลเยอะผ่านบอลอย่างเดียวเห็นคุณภาพของลีกมาเลเซียซึ่งเล่นสวยกว่าทีมชาติมาเลเซียการเล่นที่สวยงามกว่าซึ่งเปรียบเทียบกับทีมมาเลเซียกับทีมในลีก ความคิดเห็นชาวมาเลเซียท่านต่อไปนะครับเขาบอกว่าบอกตามตรงนะฉันอยากให้มาเลเซียแพ้บ้างพวกเขาจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างความผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเกิดขึ้นบ่อยครั้ง เปลี่ยนเถอะนี่คือเกมกระชับมิตรเกมท้าทายแบบนี้ดีจริงๆฉันคิดว่ามาเลเซียจะเป็นแชมป์ประธานาธิบดีกล้วยเท่านั้น ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับชาวมาเลเซียท่านนี้เขาบอกว่าอย่างน้อยก็ได้เที่ยวต่างประเทศในช่วงนี้ Happy Holiday Stay Safe ท่านนี้ก็น่าจะมาประชดนะครับผม เรามาต่อความคิดเห็นชาวมาเลเซียท่านต่อไปนะครับเขาบอกว่าแพ้แต่เราก็ได้เรียนรู้จากความผิดพลาด มาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวมาเลเซียท่านต่อไปนะครับท่านนี้เขาบอกว่า ตอนนี้เวลาเล่นกับทีมอาหรับไม่ง่ายเลยเวลาปะทะมาเลเซียต้องจริงจังกันมากขึ้น ความคิดเห็นแฟนบอลมาเลเซียท่านต่อไปนะครับเขาบอกว่าคุณควรจะปรับทัศนคติของผู้เล่นให้ต่อสู้เพื่อจิตวิญญาณสูงขึ้นในระดับนานาชาติแค่ UAE ยังยากที่จะชนะเลย ทีนี้เรามาต่อกันที่ทางด้านแฟนบอลของสิงคโปร์นะครับซึ่งผลการแข่งขันสิงคโปร์เสมอกับอัฟกานิสถานไป1-1นะครับมาดูกันว่าแฟนบอลสิงคโปร์มีความคิดเห็นอย่างไรกับผลการแข่งขันกันบ้างซึ่งความคิดเห็นของชาวสิงคโปร์ก็ออกไปในแนวค่อนข้างจะชื่นชมนะครับพอใจกับผลการแข่งขันนะครับโดยชาวสิงคโปร์ท่านแรกเขาบอกว่ามันเป็นการเตรียมตัวและการอุ่นเครื่องที่ยอดเยี่ยมของสิงคโปร์ซึ่งถ้าหากเรามีจังหวะจบสกอร์ดีๆเราอาจจะชนะ 2-3 ลูกและผู้รักษาประตูก็สามารถเก็บคลีนชีทได้ความคิดเห็นแฟนบอลสิงคโปร์ท่านต่อไปนะครับเขาบอกว่าเป็นผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมสู้ต่อไปและแข็งแกร่งขึ้นในทุกๆนัดพิสูจน์ว่านักวิจารณ์พวกเขาคิดผิด ความคิดเห็นแฟนบอลสิงคโปร์ท่านต่อไปครับเป็นการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมไม่มีความอัปยศใดๆสำหรับแมตช์การแข่งขันนานาชาตินี้เราจะเดินหน้าต่อไปให้ถึงที่นั่น แฟนบอลสิงคโปร์ท่านต่อไปนะครับเขาบอกว่าดีมากสิงคโปร์มองไปยังแมตช์ต่อไปได้เลย ส่วนความคิดเห็นอื่นๆของชาวอาเซียนนะครับก็ได้มีความเห็นไว้หลากหลายนะครับผมแต่เขาบอกว่าพวกเราแทนที่จะล้อเลียนแล้วก็ถกเถียงกันเราในฐานะแฟนบอลอาเซียนควรสนับสนุนกันคุณลองมองผลการแข่งขันสิอาเซียนกับภูมิภาคอื่นๆมันมีช่องว่างไทยและเวียดนามได้เพิ่มช่องว่างกับทีมอื่นๆในอาเซียนแล้วสำหรับความคิดเห็นนี้เป็นความคิดเห็นของแฟนบอลมาเลเซียนะครับเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นของแฟนบอลเวียดนามท่านนี้นะครับเขาบอกว่าประเทศไทยและเวียดนามเป็นแค่2ทีมเท่านั้นที่สามารถต่อสู้ได้ในระดับเอเชีย มากันที่ความคิดเห็นของแฟนบอลท่านต่อไปนะครับซึ่งดูจากชื่อแล้วก็น่าจะเป็นชาวเวียดนามนะครับโดยเขาบอกว่านี่คือแมตช์อุ่นเครื่องของอินโดนีเซียและมาเลเซียเท่านั้นคุณอย่าให้ความสำคัญกับเกมแบบนี้มากเกินไปฟุตบอลโลกในเดือนมิถุนายนนี้มีความสำคัญมากกว่าพยายามทำให้ดีที่สุดในเกมในเดือนมิถุนายนขอให้โชคดี เราจะมาปิดท้ายกันที่ความคิดเห็นของแฟนบอลไทยนะครับที่มีต่อผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้นะครับซึ่งเป็นความคิดเห็นมาจากเพจ FA Thailand นะครับ ซึ่งความคิดเห็นของแฟนบอลไทยส่วนใหญ่นะครับก็จะพอใจกับผลการแข่งขันนะครับรวมถึงชื่นชมการวางแผนของอากิระนิชิโนะนะครับโดยแฟนบอลไทยได้แสดงความคิดเห็นไว้ประมาณนี้นะครับให้อาจารย์นิชิโนะทำทีมยาวๆไปเลยเพื่อพัฒนาการอย่างต่อเนื่องรับรองดาวรุ่งแจ้งเกิดเพียบ อีกท่านหนึ่งนะครับเขาบอกว่าจบรายการนี้ผลจะออกมาเป็นยังไงอยากให้สมาคมเซ็นสัญญากับนิชิโนะยาวๆเลยตอนนี้มาถูกทางครับ แฟนบอลไทยท่านนี้ก็บอกนะครับว่าทีมแห่งอนาคตทางนักเตะและทีมโค้ช ความคิดเห็นต่อไปครับเขาบอกว่าทำทีมแบบนี้ถูกใจมากครับเพราะไม่เน้นกระแสเป็นการสร้างทีมแห่งอนาคตอย่างถูกต้องชุดเดียวเที่ยวรอบโลกมันพิสูจน์มาแล้วว่าได้แค่ระดับอาเซียนเท่านั้นถ้าจะไปไกลกว่านั้นต้องเพิ่มสควอตเยอะๆเรามาปิดท้ายกันที่ความคิดเห็นนี้นะครับแฟนบอลไทยท่านนี้บอกว่าอยากให้นิชิโนะทำทีมยาวๆครับอยากเห็นประสิทธิผลในระยะยาวค่อยเป็นค่อยไปแบบยั่งยืนแบบนี้รอได้ครับ ครับนั่นก็เป็นความคิดเห็นของแฟนบอลอาเซียนนะครับที่มีต่อผลการแข่งขันฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องนะครับซึ่งเตรียมตัวสำหรับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 3-15 มิถุนายน 2564 นี้นะครับซึ่งสำหรับโปรแกรมอุ่นเครื่องของทีมชาติไทยนะครับในวันที่ 30 พฤษภาคม 2564 นี้นะครับจะอุ่นเครื่องกับทีมชาติอุซเบกิสถานนะครับซึ่งเตรียมพร้อมสำหรับแมตช์จริงนะครับซึ่งจะพบกับอินโดนีเซียในวันที่ 3 มิถุนายนนะครับแล้วก็วันที่ 7 มิถุนายนจะพบกับเจ้าภาพ UAE แล้วก็วันที่ 15 มิถุนายนจะพบกับมาเลเซียอย่าลืมตามเชียร์พลพรรคช้างศึกกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางแอดมินด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ